บุญจากการที่พวกเรามาภาวนานี้ อานิสงส์มีมากนะโยม เอาตั้งแต่สุคติภูมิเป็นที่ไป ไม่ได้ไปอบายภูมิแน่นอน สำหรับการภาวนานี้ แม้ถ้าหากผู้ภาวนา พิจารณาอริยสัจสี่อยู่ ยังไม่แจ้งแทงตลอด สวรรค์ชั้นดุสิตยังเป็นที่หวังได้ อันว่าชั้นดุสิตนี้ พระพุทธองค์ท่านยังทรงสรรเสริญ หากผู้ภาวนา ภาวนาจนรวมลงสู่ฌานได้ ตายไปก็ยังได้เป็นพรหม หากแม้ยังมีการเวียนว่ายตายเกิด ท่องเที่ยวในวัฏฏะสงสารนี้ ก็จะได้รับอานิสงส์แห่งการที่เป็นผู้มีปัญญามาก จะเข้าใจเหตุการณ์ จะเข้าใจในสิ่งต่างๆ ได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จะไม่หลงไปตามเครื่องล่อลวงต่างๆ ทั้งหลายทั้งมวลบนโลกมนุษย์นี้ คือจะเป็นผู้ไม่งมงายกับสิ่งที่ไร้สาระ การปฏิบัติตัว การกระทำทั้งหลายทั้งมวลในเรื่องราวต่างๆ จะถูกผ่านการใช้สติปัญญาเสียก่อน ที่เป็นเช่นนี้ก็ได้อานิสงส์จากการภาวนานี่แหละ การภาวนาก็คือการพัฒนานั่นแหละ พัฒนาจิตพัฒนาใจให้เป็นผู้รู้ รู้อย่างนี้ไม่มีถอยหลังนะโยม รู้อย่างนี้ หากรู้ยังไม่ถึงที่สุด หากยังจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะมีลืมหลงไหมขอรับ ทีนี้อาตมาจะถาม โยมเรียนจบชั้นอะไรมา กระผมเรียนจบชั้น ม.6 มาขอรับ แล้วความรู้ ม.6 โยมมีลืมไหม ไม่ลืมขอรับ แต่ก็มีลืมบ้างเล็กๆ น้อยๆ อันความรู้ ม.6 จะถอยหลังกลับไป เป็นอนุบาล 1 เป็น ป.1 ได้ไหม ไม่มีทางขอรับ ไม่มีทางถอยได้ ผู้รู้ธรรมก็เช่นกันนะโยม หากรู้แล้วรู้เลย ไม่มีถอยหลัง หากยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ความรู้นี้ก็ยังคงทรงอยู่นะโยม ความรู้นี่แหละ จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เกิดชาตินี้เรียนรู้ได้เท่านี้ เกิดชาติใหม่ก็เรียนรู้ต่อไปอีก จนกว่าจะรู้แจ้งจนถึงที่สุด คือการเข้าถึงวิมุตติหลุดพ้น นู่นแหละโยม จึงจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดได้ อย่าลืมนะว่า ทุกคนทุกดวงจิตที่มาเกิดบนโลกใบนี้ ก็มาเพื่อเรียนรู้เท่านั้น อย่าพากันมาหลงยึดติดยึดมั่น ให้มันเป็นการเสียเวลา ตัดชาติปิดภพเถิดโยม จบแล้วก็สบาย ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ให้มันลำบาก ให้มันเป็นทุกข์อีก ในอนาคตต่อไป โลกมนุษย์จะวุ่นวายมาก จิตใจของคนจะต่ำลงเรื่อยๆ จนแทบไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ จิตใจจะต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติก็จะมีมาก เหมือนอย่างที่เขาว่าล้างโลกใช่ไหมขอรับ โลกเขาจะล้างหรือไม่ล้าง ก็ปล่อยเป็นเรื่องของเขา อย่าเอามาใส่ใจ โลกเขาก็ดำเนินไปตามกลไกของธรรมชาติ เราไม่อาจห้ามมันได้ เราหันมาล้างใจของเรานี่ ล้างให้มันสะอาดหมดจด ให้ใจมันบริสุทธิ์ผุดผ่อง